สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้พามาทำกับข้าวนะคะ จะพามาดูการปลูกคลื่นฉ่ายแบบไฮโดรโปนิกนะคะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ปลูกได้แค่สองวันนะคะ แต่ว่าเพาะกล้าไว้ประมาณสองสัปดาห์นะคะทุกคน ระบบน้ำวนนะคะ เดี๋ยวรอให้ผักโตแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวเตาฟืน ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะคะ ยังไม่ผ่านกฎของ YouTube เลยค่ะทุกคน สวยไหมคะ เดี๋ยวจะพามาดูเรื่อยๆนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆไปกับต้นขึ้นฉ่าย สวยๆ วัยกำลังน่ารัก อีกประมาณหนึ่งเดือนก็จะเก็บไปขายได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย